กิน ขนมจีน ขนมจีนนะคะเอา ผิด โอ้ เอานี่ตักได้ไหม มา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  โอ้น่ากินเลยทีนี่ โอ้ผักชีก็มีผักชี ผักชีเพิ่งล้างล้างเสร็จผักชีแล้วก็สะระแหน่ ผักชีฝอยมีแค่นี้ละจ้ามีอีกแต่ว่าจะกินแค่นี้ละจ้า กวดจะได้ <laughs> มาแล้ว อุ้ย มาจ้าเดี๋ยว ไม่มั่นใจ เอา น้ำปลาโรยอีกหน่อยสิ โอ้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปีย Life Story อีกวันนะคะ ไม่มีอะไรหรอกจ้าวันนี้ก็เป็นวันหยุดเหมือนเดิมแล้วจ้าก็ กินกินขนมจีนนะคะ ขนมจีนอีกแล้วขนมจีนแบบเมื่อวานนี่ หิวหิวแล้วหิวแล้ว มา ไม่ต้องกินเผ็ดหลายดอก แต่นี่กับเผ็ดอยู่นะเนี่ยเผ็ดอยู่เผ็ดอยู่จ้า อืม อืม กินช้อนนี่แหละจ้ะ อืม ไปซื้อมะม่วงมาอีกแล้วจ้ะลูกใหญ่ใหญ่ ว้ายเผ็ด อืม ผิดความมากอ่ะ อืม อืมอร่อย อืม อืม พริกขัวนี่อร่อยจริงๆนะ อร่อยมากเลย เด้อจ้ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป กินโชว์นะ มาลุ้นกันว่าจะหวานหรือจะฝาดนะคะมาลุ้นกันเดี๋ยวกินขนมจีนกัน เผ็ด อืมเผ็ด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 จริงๆ พยายามจะ ไม่พยายามจะไม่ทำเป็น คลิปยาวเนาะจ้ะพยายาม อืม อืม ฉุน อืม แต่พริกนี่อร่อยจริงๆนะ อืม มา โอ้ย อุ๊ย กินเผ็ดแล้วแสบท้องทุกคน ขอดื่มนมก่อน โอ้ย แสบท้อง อู้ ซื้อแอปเปิลมาด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ ซื้อมาไว้ให้ลูกสาวด้วยจ้ะ ซื้อมาไว้ให้ลูกสาวด้วย แต่ว่าเจ ชิม ชิมลูกนึง เดี๋ยวชิมแอปเปิลก่อน อู้แสบท้องอ่ะ กินเผ็ดแต่แสบท้องจริงเลยนะ ไม่น่าเลยอ่ะ เสียดายจัง <laughs> นี่น่ากินเลย อืม หอม เปรี้ยวมากกว่าหวานจ้ะ อืม อร่อย ลูกอันนี้ต้องกินทั้งเปลือกด้วยจ้ะ มันจะได้กรอบ อืม อร่อย อืม อืม หวาน หวานเหมือนดอกจันจ้ะ เหมือนหน่วยจันน่ะ หน่วยจัน สมัยเด็กหน่อยที่เราไปเก็บหน่วยจันมาหอม แต่อันนี้ไม่หอมจ้ะ อร่อยเหมือนจันเลยจ้ะ อืม อร่อยเหมือนหน่วยลูกจันนั่นแหละจ้ะ ไอ้ที่อือเนี่ย คือเมื่อกี้แสบท้องพอพอได้กินอันนี้แล้วก็หายแสบท้องเลยจ้ะ พอเรากินดื่มนมไปด้วยเนาะดื่มนม แสบท้องจริงๆนะไม่กินแล้วนะเผ็ดน่ะ ต่อไปนี้ทำอะไรห้ามทำเผ็ดนะพาเปีย ห้ามทำเผ็ด มันแสบท้อง อืม เดี๋ยวคลิปจะยาว มา มาชิมขนม ว่าจะซื้อมาไว้ให้ลูกสาวเลยจ้ะเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ แต่ว่าเองก็กินไม่หมดหรอกเนี่ย แต่ยัง โอ้โหสุดยอดเลย ทุกคน <laughs> น่ากิน เดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวถ่ายรูปกัน มา มาชิมกัน เอาสีไหนก่อน เอาสีไหนก่อน หาเที่ยวกินขนมอีกเลยค่ะ อืม เอาสีเขียวก่อนเนาะ แนวแซ่บ อืม อืม อร่อย กินของเผ็ดเลย กินของหวานของเปรี้ยวเนี่ย อืม อืม ชิมสีชมพูด้วย อืม สตรอเบอรี่ หอมเลย ได้กลิ่น อืม พอ อืมอร่อย อันนี้ไว้กินพวกนี้ อืม โอ้ชื่นใจ อืม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ นี่คือ กินโชว์ <laughs> บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ Så. Mm. Flink jente.